สวัสดีค่ะ ชาวราศีเมษคลิปนี้เป็นคลิปดูดวงความรักของชาวราศีเมษนะคะ ในช่วงเดือนพฤษภาคมเนาะเป็นการดูแบบภาพรวมนะคะ คงไม่ได้เน้นไม่ได้เจาะจงท่านใดท่านหนึ่งเนาะใครที่อยากรู้ตัวเองอยู่ราศีอะไรนะคะ ช่องของเมย์แบ่งวันที่ตามฝั่งตะวันตกค่ะรายละเอียดต่างๆเมย์ให้ไว้ใต้คลิปหมดแล้ว ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่เมย์ให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยนะคะ โอเค เมย์จะอธิบายให้เข้าใจก่อนนะคะ คลิปนี้จะแบ่งเป็น part คนโสดแล้วก็คนมีคู่นะคะ คนโสดคือใคร คนโสดคือคนที่โสดจริงๆ 100% นะคะ หรือว่าโสดมีคนคุยสถานะไม่ชัดเจน ก็ยังถือว่าโสดอยู่เนาะ ส่วนคนที่มีคู่แล้วคือคนที่ชัดเจนอยู่แล้วว่าเป็นแฟนกันนะคะ หรือว่ามีครอบครัวแล้วเนาะ โอเคนะคะ ขออนุญาตดูคนโสดก่อนนะ ความรักคนโสดของชาวราศีเมษนะคะ <coughs> ความรักคนโสดของชาวราศีเมษ ความรักคนโสดของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรนะคะ อุ๊ปส์ แป๊บนึงนะคะ โอเค ความรักคนโสดของชาวราศีเมษจะเป็นอย่างไรคะ สองดาบค่ะ ขึ้นมาใบแรกเลย อยู่ในช่วงนะคะ อยู่ในช่วงที่คุณไม่รู้จะทำยังไงนะ คุณไม่รู้ว่าจะตัดสินใจยังไง ไม่รู้ว่าจะไปทางไหนนะคะ เป็นช่วงที่เหมือนคุณหลีกเลี่ยงการตัดสินใจค่ะ ไพ่ The World ขึ้นมานะคะ เห็นไหมเอ่ย สามเหรียญนะคะ เหมือนคุณเพิกเฉยกับการลาจากหรือการสิ้นสุดบางสิ่งบางอย่างนะคะ มันมีอะไรบางสิ่งบางอย่างที่คุณจำเป็นจะต้องตัดสินใจจบนะคะ จบบางสิ่งบางอย่างเพื่อไปเริ่มต้นใหม่บางสิ่งบางอย่าง เพราะมันมีงานนะคะ หรือว่ามันมีสิ่งอื่นที่คุณจำเป็นจะต้องทำหรือจำเป็นจะต้องโฟกัสเนี่ยในอนาคตนะคะ แต่ว่าตอนนี้เหมือนคุณเลี่ยงที่จะไม่ทำนะคะ ไพ่สองดาบคือเลี่ยงที่จะไม่สนใจนะ เมย์ไม่แน่ใจว่าเป็นการที่คุณมีคนสองคนที่ต้องตัดสินใจไหมนะคะ หรือว่ามันเป็นการอะไรที่คุณจำเป็นจะต้องคิดนะคะ หรือว่าจะพัฒนาความสัมพันธ์ไหม ถ้าไม่ใช่คุณก็อาจจะเป็นคนคนนั้นที่คุณคุยอยู่นะ ถ้าอยากจะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีเมษคนโสดคะ ควีนถือถ้วยนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีธาตุน้ำนะคะ มีนกรกฎพิจิกนะ ไนท์ถือไม้เท้านะคะ ธาตุไฟเหมือนกัน ถ้าไม่ใช่การที่ตัวคุณเองนะคะ เป็นช่วงที่คุณกำลังไปเรื่อยๆของความรัก ก็จะเป็นการที่ตอนนี้ถ้าคุณยังโสดอยู่ คุณน่าจะเจอกับคนที่เขาน่าจะไปไปมาๆ energy เขาจะ on on off off ตลอดเวลานะคะ ไพ่10ไม้เท้า ไม่รู้สึกว่าเป็นช่วงจังหวะเวลาที่คุณรู้สึกว่าคุณเหนื่อยนะคุณเหนื่อยกับคนที่คุณคุยอยู่หรือว่าเหนื่อยกับชีวิตที่คุณมีอยู่ตอนนี้นะคะเป็นเพราะใครบางคนพยายามที่จะเข้าๆออกชีวิตคุณตลอดเวลาก็คือไม่นิ่งนั่นเอง แล้วมันเหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่ามันเป็นแบบนี้มาตั้งนานแล้วนะคะมันเป็นแบบนี้มาสักพักหนึ่งแล้วจริงๆคุณรู้นะว่าคุณควรจะจบแล้วคุณควรจะ move on แต่ว่าสิ่งที่คุณมีตอนนี้ มันเหมือนคุณรู้สึกว่าความรู้สึกที่คุณมีให้เขาอ่ะมันมากเกินกว่าที่คุณจะทำอะไรได้นะคะ เนี่ยไพ่2ดาบกับไพ่10ไม้เท้าเนี่ยไม่ว่าความรู้สึกของคุณที่คุณมีให้เขาอ่ะมันค่อนข้างจะเยอะมากๆจนทำให้คุณไม่สามารถนะคะที่จะทำอะไรได้ทั้งที่ลึกๆในใจคุณรู้อยู่แล้วว่ายังไงมันก็ต้องจบนะคะ เหมือนคุณรู้อยู่แล้วยังไงคนคนนี้ก็ไม่สามารถที่จะให้ความชัดเจนนะคะหรือว่าพัฒนาเป็นแฟนคุณได้นั่นเองอย่างเงี้ยเนาะ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดคะ6ดาบ นะคะใบต่อมาเป็น5ดาบ คุณหลีกเลี่ยงที่จะ move on ค่ะคุณหลีกเลี่ยงที่จะไปข้างหน้าเหมือนคุณยอมอยู่กับเหมือนคุณทิ้งโอกาสที่จะได้เจอไปสิ่งจะพูดยังไงคุณทิ้งโอกาสที่จะได้เจอสิ่งที่ดีกว่าคนที่ดีกว่าไปนะคะไพ่8ดาบ ไพ่10เหรียญไม่ว่าเพราะว่าคุณยังมีความหวังกับคนคนนี้อยู่ว่ามันจะพัฒนาไปได้ในอนาคตแต่ความเป็นจริงเหมือนตอนนี้คุณรู้อยู่แล้วนะคะไพ่4ถ้วยเหมือนคุณรู้อยู่แล้วมันไม่ไปไหนนะคะคุณรู้อยู่แล้วว่ามันไม่สามารถจะพัฒนามันไปอะไรไปได้แต่สิ่งที่คุณเป็นตอนนี้คือเหมือนคุณเป็นนักโทษอยู่ในความคิดตัวเองคุณไม่กล้าที่จะเดินออกมาทั้งที่ คุณก็รู้อยู่แล้วว่าเขาคนนี้ที่คุณคุยอยู่นะคะหรือคนที่เข้ามาหาคุณเขาต้องการอะไรแต่ความรู้สึกที่คุณมีให้เขามันมากเกินกว่าที่คุณจะทำอะไร คุณยังหวังว่าการที่อยู่กันไปอย่างนี้ไปไปมาๆอย่างนี้อย่างน้อยก็ดีกว่าที่ไม่มีเขาเลยในชีวิตเพราะคุณยังหวังว่าจะได้มีโอกาสพัฒนาหรือการอยู่กันเป็นครอบครัวในอนาคตแต่จริงๆถ้าดูสถานการณ์ตอนนี้นะคะจริงๆแล้วแม้ว่าเหมือนคุณหลอกตัวเองไปวันๆมากกว่ามันอาจจะดูแรงนะแต่ว่า energy ที่เมย์ได้จากไพ่อะค่ะเหมือน มันไม่ใช่ไม่เหมือนคุณไม่ จะพูดยังไงอะคือคุณรู้อยู่แล้วคุณต้องทำอะไรแต่มันเหมือนคุณเข้มแข็งไม่พอที่จะทำมันมากกว่านะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสด4ดาบค่ะ10ถ้วย4ไม้เท้า1ถ้วย The Sun ไพ่บอกว่าถ้าคุณสามารถนิ่งได้นะคะ สามารถที่จะมีสติกับตอนนี้ได้กับสิ่งที่มีอยู่ต่อได้เนี่ย ไพ่ขึ้นมาหลังจากนี้ 4 ใบนะคะ สวยหมดทุกใบ ดีหมดทุกใบ 10 ถ้วย 4 ไม้เท้านะคะ การแต่งงานกันเป็นครอบครัว ความรักใหม่ คนรักใหม่ที่จะน่าจะดีมากกว่านี้นะคะ เป็นคนที่เป็นความรักที่คุณไม่จำเป็นต้องร้องขอความสุขความสมหวังในอนาคตความสัมพันธ์ ซึ่งมันไม่น่าจะสามารถที่จะคุณไม่น่าที่จะหาได้จากคนคนนี้นะคะ คือคุณรู้อยู่แล้วว่าเขาเป็นยังไงนะคะ แต่ว่าคุณไม่ยอมออกมามากกว่า ถ้าคุณตัดสินใจออกมาได้นะคะ ชาวราศีเมษคุณจะได้เจออะไรที่ดีมากๆเลยนะ ไพ่บอกมาว่าถ้าคุณนิ่งได้เมื่อไหร่ ถ้าคุณคิดได้เมื่อไหร่ ถ้าคุณพักใจพักกายมีสติกับสิ่งที่คุณเผชิญอยู่ตอนนี้เมื่อไหร่ คุณจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่านี้มากๆนะคะ ไพ่อยากจะบอกอะไรชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดต่อคะ 5 ถ้วยนะคะ บางคนเสียใจค่ะ บางคนเสียดายเวลา เสียดายความรู้สึกดีๆ การลงทุนลงแรงที่ให้เขาไป คุณไม่อยากจะเสียมันไป เพราะว่าคุณเสียดาย เสียดายอะไรที่มันเคยให้กันไปนะคะ หรือว่ามันเคยลงทุนกันไปนั่นแหละ ไพ่เดทขึ้นมานะคะJustice นะคะ 11 เนาะ เลข 11 Judgment ไม่ว่าสุดท้ายแล้วยังไงอะค่ะ คุณก็ต้องจบอยู่ดี ไพ่2ไม้เท้า นะคะ ยังไงคุณก็ต้องจบอยู่ดี ไม่ขอขยาย2ไม้เท้า1ใบค่ะ ขอขยาย2ไม้เท้า1ใบ คิงถือดาบ สุดท้ายแล้วไงคุณก็ต้องจบค่ะ ต่อให้คุณไม่อยากจะจบ มันก็จะมีสถานการณ์บางสิ่งบางอย่างที่ทำให้คุณต้องจบนะคะ มีโอกาสที่คุณจะหลุดพ้นจากสิ่งนี้ อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาที่คุณคาดหวังว่ามันจะจบตอนนี้ มันอาจจะไม่ได้หมายถึงว่าจะต้องจบกันในเดือนนี้นะคะ แต่ว่ามันจะต้องมีบางสิ่งบางอย่างที่เป็นธรรมกับคุณ และเป็นการเปลี่ยนแปลงที่ดีนะคะ เหมือนคุณจะได้ เหมือนมีอะไรบางสิ่งบางอย่างมาฉุดคุณขึ้นไปนะคะ อาจจะเป็นถ้าไม่ใช่บางอย่างก็เป็นบางคนนะคะ อาจจะเป็นความคิดเห็นบางอย่าง หรือคุณไปเจออะไรบางสิ่งบางอย่างทำให้คุณคิดได้ว่าคุณควรจะได้สิ่งที่ดีกว่านี้ นะคะ สุดท้ายแล้วคุณจำเป็นจะต้องทิ้งความเสียใจไป อะไรที่คุณเสียดายค่ะ อะไรที่มันเสียไปแล้วเสียแล้วเสียเลยนะ มันไม่สามารถจะคืนได้นะคะ แต่เมย์รู้สึกว่าคุณก็ยังมองมันอยู่ คุณก็ยังเสียดายอยู่นะคะ คุณน่าจะยังเสียดายคนคนนี้อยู่ที่คุณยังไม่อยากปล่อยเขาไปจริงๆนะคะ ไพ่2ไม้เท้านะคะ กับไพ่คิงถือดาบขึ้นมา มีโอกาสจะมีคนไกลเข้ามานะคะ หรือเป็นอีกคนหนึ่งที่เข้ามาให้คุณเลือก คนนี้ก็เป็นคนที่ค่อนข้างจะชัดเจนนะคะ เป็นคนที่ เขาเรียกว่ากล้าได้กล้าเสีย เป็นคนที่ตัดสินใจคือตัดสินใจเลยนะคะ เป็นคนที่ไว้ใจได้พูดความจริงนะคะ แต่บางทีเขาอาจจะเป็นคนที่ไม่โรแมนติก เป็นคนที่ไม่ได้หวานนะคะ อาจจะเป็นชาวราศีธาตุลมก็คือกุมตุลเมถุนได้ คนคนนี้ไม่ว่าเขาจะเข้ามานะคะ ถ้าไม่ใช่ในเรื่องของผู้ชายหรือผู้หญิงคนใหม่ ก็จะเป็นใครสักคนหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับคุณที่คำพูดของเขาจะทำให้คุณคิดอะไรบางสิ่งบางอย่างได้ในตอนนี้นะคะ ให้คุณเห็นอีกด้านหนึ่งของความสัมพันธ์ ได้เห็นอีกความคิดหนึ่งหรือได้เห็นอีกมุมมองหนึ่งของสิ่งที่คุณมีอยู่ตอนนี้นะคะ ก็จริงๆแล้วถ้าคุณทำใจได้นะจะบอกเลยว่าคุณจะได้สิ่งที่ดีมากๆ แล้วก็สิ่งที่ดีกว่านี้ที่คุณมีอยู่นะคะ โอเค ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมษสำหรับคนโสดคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมษสำหรับคนโสดคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมษสำหรับคนโสดนะคะ Appreciation นะคะ Storm นะคะ Storm Warning นะคะ มีเสียงนี่จะขึ้นจมูกหน่อยนะ <clears throat> Storm Warning Indecision นะคะ คุณรู้อยู่แล้วล่ะ ถ้าไม่ดู energy จากไพ่นะคะ Indecision กับ Storm Warning เหมือนคุณรู้อยู่แล้วว่าคุณจะต้องทำยังไง แต่คุณแค่ไม่กล้าตัดสินใจแล้วก็ลังเลมากกว่า มันมีสัญญาณเตือนมาตั้งนานแล้วนะคะ มันมีอะไรที่คุณเห็นมาตั้งนานแล้ว แต่แค่คุณยังไม่กล้าจะตัดสินใจที่จะไปซ้ายหรือไปขวา <coughs> มากกว่านะคะ Appreciation นะคะ คุณจะต้องพึงพอใจในตัวของคุณเองก่อน พึงพอใจในรูปร่างหน้าตา พึงพอใจในจิตใจตัวเองนะคะ ถ้าสมมติว่าตอนนี้คุณยังรู้สึกแบบนี้ไม่ได้นะ เมย์แนะนำว่า 1 ออกกำลังกายให้พยายามนะคะ ออกกำลังกาย พยายามเล่นโยคะ พยายามกินอาหารดีๆ สิ่งดีๆ หรือว่าทำอะไรเพื่อตัวเองก็ได้ ถ้าเป็นผู้ชายก็อาจจะหาหนังสือดีๆ ถ้าเป็นผู้หญิงก็เหมือนกันหาหนังสือดีๆ พยายามค่ะ พยายามที่จะ พยายามที่จะภูมิใจในตัวเองให้ได้ แล้วคุณจะได้เจอสิ่งที่ดีกว่านี้นะคะ แล้วคุณจะได้เข้าใจว่าการที่คุณอยู่ตอนนี้มันไม่ได้มีการที่คุณอยู่กับคนคนนี้ หรือว่าคุณยังคุยหรือยังยื้อคนคนนี้ต่อไปนะคะ กับการที่เขาไม่ชัดเจนกับคุณเลย แล้วคุณจะได้เข้าใจว่าจริงๆมันไม่ใช่สิ่งที่ดี มันเป็นสิ่งที่ toxic แล้วมันเป็นสิ่งที่ไม่ healthy มากๆสำหรับตัวคุณนะคะ ไพ่บอกว่าคุณรู้อยู่แล้วนะ ถ้าไม่รู้จะให้เมย์เปิดไพ่ตั้งแต่แรกจนถึงตอนเนี้ยที่เป็นคำแนะนำ คือคุณรู้อยู่แล้ว แต่คุณแค่ยังตัดสินใจไม่ได้เฉยๆนะคะ ถ้าคุณอยากจะออกจากตรงนี้ได้นะคะ เริ่มจากการรักตัวเองนะคะ หาอะไรพัฒนาตัวเอง หาอะไรทำค่ะ อย่างน้อยวันหนึ่งมันการเขาเรียกว่าอะไร คือความที่เราจะต้องรักตัวเองมันไม่ได้เกิดขึ้นแค่วัน2วัน มันจะต้องใช้เวลาไปเรื่อย อย่างน้อยเป็นเดือน2เดือน บางคนเป็นปี2ปีกว่าจะได้เข้าใจ นะคะ แต่ไม่ว่ายังไงคุณก็ได้ถึงจุดนั้นที่คุณจะได้เห็นค่าคุณค่าของตัวเองนะ โอเค ไม่มีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนโสดเนาะ ก็ขออนุญาต move on กันไปที่คนมีคู่เลยนะคะ แล้วก็ดูแลสุขภาพด้วย เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ โอเคค่ะ มาต่อเลยสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนที่มีคู่แล้วนะคะ ความรักของชาวราศีเมษสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ ความรักของชาวราศีเมษสำหรับคนที่มีคู่แล้ว ความรักความสัมพันธ์จะเป็นอย่างไรคะ 7เหรียญนะคะ 5เหรียญ 3ถ้วยช่วงนี้นะคะ เป็นช่วงที่คุณอาจจะรอคอยบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการเงินนะคะ อาจจะเกี่ยวข้องกับคู่ของคุณด้วย เป็นเรื่องของการเงินที่เกี่ยวข้องกับชีวิตคู่ของคุณนะคะ คุณรออะไรบางสิ่งบางอย่าง คุณรอที่จะได้มีความสุขกับอะไรบางสิ่งบางอย่างนะคะ ไพ่3ถ้วยขึ้นมา ไพ่5เหรียญขึ้นมา ถ้าไม่ใช่เรื่องเงินก็จะเป็นการที่คุณรู้สึกว่ามีแฟนก็เหมือนไม่มีนะคะ เหมือนโดนทิ้งให้อยู่คนเดียว เหมือนคุณรอเขาฝ่ายเดียวนะคะ ไม่มีปฏิกิริยาอะไร ไม่มีอะไรที่เขาจะทำให้คุณชื่นใจได้เลยนะคะ ไพ่อยากบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีเมษที่เป็นคนมีคู่คะ ไพ่10ถ้วยค่ะ ไนท์ถือดาบ คิงถือเหรียญนะคะ คุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุดินนะคะ กันมังกรพฤษภ ถ้าในกรณีที่คุณทั้งคู่เป็นครอบครัวกันแล้วนะคะ ไม่ว่าเดี๋ยวเขาก็จะติดต่อคุณมาเองนะคะ หรือว่าเดี๋ยวมันจะดีขึ้น สถานการณ์มันจะค่อยๆดีขึ้นค่ะ ตอนนี้เขาอาจจะมีปัญหาบางสิ่งบางอย่าง หรือมันมีความอดทนบางสิ่งบางอย่างที่เขาจำเป็นจะต้องรอเหมือนกัน ไม่ใช่แค่คุณรอเขาคนเดียวนะคะ เขาเองก็รอคุณเหมือนกัน แต่ไม่ว่าเมื่ออะไรมันอยู่ในจุดที่มันคล่องขึ้นหรือมันดีขึ้นนะคะ คนคนนี้จะกลับเข้ามาอีกนะคะ คือว่าจะกลับมาหา จะกลับมาบางคนอาจจะเดินทางมาหา หรือบางคนมีโอกาสจะได้เจอกันนะคะ พอไพ่10ถ้วยขึ้นมาความสุขก็ยังรอคุณอยู่นะ 10ถ้วย 3ถ้วยคือความสุขค่ะ ความสมบูรณ์นะคะ อะไรที่มันแฮปปี้กำลังจะเข้ามาหานะคะ 1ไม้เท้านะคะ การมี passion ใหม่ๆร่วมกันเนาะ The World นะคะ ไพ่เลข10 ใช่ไหมอ่ะ ถ้าไม่ใช่สิ เลข10 มันเป็น Wheel of Fortune นะคะ ยังไม่สับสน เป็น Wheel of Fortune นะคะ ไม่ว่าเมื่อสถานการณ์มันเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเวลามันเปลี่ยนไปนะคะ ต้องรอเวลาอย่างเดียว ถ้าไม่ดูจากไพ่นะ Page of Swords นะคะ เหมือนคน The Devil แล้วก็ไพ่9ถ้วย นะคะคุณน่าจะไม่ไว้ใจคู่ของคุณน่าจะมีปัญหาเรื่องของการไว้ มีปัญหาในเรื่องของการไว้ใจ นะคะมีการส่องกันตลอดเวลานะคะทำไมคู่ของคุณเงียบไปเขามีปัญหาอะไรหรือเปล่าหรือเขาไม่มีคนอื่นหรือเปล่า ถ้าบางคู่นะคะแย่ที่สุดเมย์ก็จะบอกตลอดว่าถ้าแย่ที่สุดก็คือเขาน่าจะมีคนอื่นด้วย นะคะแล้วไพ่ The Devil ขึ้นมานะคะที่ทำให้คุณรู้สึกว่าไม่โอเคกับอยู่ตรงนี้เหมือนคุณอาจจะรู้อยู่แล้วว่าเขามีคนอื่นหรือว่า บางคู่นะคะอาจจะผ่านในเรื่องของมือที่3มาแต่เท่าที่เมย์ดูจากไพ่นะคะเมื่อสถานการณ์มันดีขึ้นเมื่อเวลามันเปลี่ยนไปนะคะเมื่อดวงคุณดีขึ้นมีโอกาสที่คนทั้งคู่จะได้กลับมาเริ่มต้นกันใหม่มี passion ใหม่ๆร่วมกันในรูปแบบที่คุณพึงพอใจนะเพราะไพ่9ถ้วยคือไพ่ของคนที่มีความสุขนะคะ อยู่คนเดียวก็มีความสุขชีวิตคู่ก็มีความสุขไม่ว่าคุณจะมีความสุขมากขึ้น นะคะเพราะไพ่9ถ้วยขึ้นมาในเรื่องความรักความสัมพันธ์มันจะเป็นในรูปแบบที่คุณต้องการแหละถ้าไม่ดูจากไพ่นะ ไพ่อยากจะบอกอะไรต่อสำหรับชาวราศีเมษสำหรับคนที่มีคู่แล้วคะ The Hierophant นะคะบางคนอาจจะกลับมาถึงขั้นจริงจังกว่าเดิมนะคะบางคนเป็นแค่แฟนกันนะคะแต่กลับมาคราวนี้อาจจะถึงขั้นแต่งงานนะคะหรือการเป็นครอบครัวกันเลยหรือคิดการที่จะเป็นครอบครัวเลย ไพ่10ดาบนะคะ High Priestess อะไรที่มันเป็นความลับนะคะมันจะจบลงนะคะไพ่4เหรียญ ความสับสนนะคะการความลับอะไรก็แล้วแต่นะคะที่มันอยู่ลึกในใจหรือเป็นปัญหาลึกๆในคู่ของคุณไพ่8ดาบ นะคะมันจะจบลงเพราะเป็นไพ่10ดาบขึ้นมานะคะทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นอุปสรรคมันจะจบลง นะคะแต่คุณทั้งคู่อาจจะต้องเปิดใจให้กันหน่อยนะคะพยายามเปิดใจคุยกันหน่อยไพ่4เหรียญคือคนที่ไม่ค่อยฟังกันเท่าไหร่ นะคะเป็นอาจจะคุณทั้งคู่อาจจะมีกำแพงให้กันค่อนข้างจะสูงนะคะเพราะกลัวจะเสียใจอีกกลัวจะผิดหวังอีกนะคะไพ่8ดาบขึ้นมาไพ่บอกว่าถ้าคุณอยู่ในช่วงของรักสามเศร้าหรือมีปัญหาอะไรก็แล้วแต่ก่อนหน้านี้นะคะมันมีโอกาสที่จะพัฒนาได้ดีขึ้นแล้วก็อาจจะพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดได้เลยสำหรับบางคนที่อาจจะไม่เคยคิดว่าจะต้องมาแต่งงานกันหรือว่าต้องมาคุยเรื่องของการแต่งงานก็มีโอกาสที่จะได้คุยกันเรื่องนี้นะคะแต่ต้องรอเวลาให้ผ่านไปก่อนนะคะรอเวลา มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณจำเป็นจะต้องเจอเรื่องนี้นะคะไพ่8ไม้เท้าขึ้นมานะคะจะมีการติดต่อกลับมาค่ะ8ไม้เท้านะคะถ้าถามว่าเมื่อไหร่ ไวที่สุด8ชั่วโมง8วันนะคะ ช้าที่สุดของ8ไม้เท้าที่เมย์ดูดวงส่วนตัวมานะคะหรือเมย์เช็คดวงเมย์เองก็แล้วแต่ช้าที่สุดภายใน2เดือนนะคะไพ่8ถ้วยคนที่หันหลังไปหรือคนที่อยู่ไกลกันนะคะมีโอกาสจะติดต่อกลับมาเนาะ นะคะ6ถ้วยนะคะไพ่1ถ้วย ใบสุดท้ายค่ะ คิงถือถ้วยคุณอาจจะคุยกับชาวราศีธาตุน้ำนะคะมีนกรกฎพิจิก ไม่ว่าจะมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นนะคะมีโอกาสจะได้กลับมารื้อฟื้นความรักกันใหม่นะคะเป็นความรักที่คุณต้องการจริงๆเป็นความรักที่คุณไม่ต้องร้องขอเป็นความรักที่มันมีความสุขมากกว่าเดิม มันเหมือนเป็นช่วงเวลาที่คุณทั้งคู่จะต้องเผชิญแล้วก็ต้องผ่านกันไปให้ได้นะคะแล้วก็ มันเหมือนเป็นช่วงที่มาทดสอบชีวิตคู่ของคุณว่าคุณใช่คู่ของกันหรือเปล่านะคะไพ่6ถ้วยขึ้นมาบอกว่าถ้าคุณเป็น soulmate กันจริงๆเป็นคู่ในอดีตชาติกันจริงๆ นะคะ มันเหมือนเป็นช่วงเวลาเนี้ยที่คุณจะต้องเจอค่ะมันเป็นกรรมเก่าที่คุณทั้งคู่จะเคยทำร่วมกันมาแล้วมันมาส่งผลในช่วงนี้ก็เลยทำให้คุณมีปัญหากันแต่ถ้าคุณใช่คู่กันยังไงก็ผ่านกันไปได้ค่ะถ้าเป็นคู่ที่สมควรที่จะได้คู่กันถ้าเป็นคู่ที่ดีนะคะอันนี้เมย์ไม่สามารถจะบอกได้ว่าเป็นคู่ดีหรือคู่ไม่ดี นะคะแต่ว่าไพ่6ถ้วยกับไพ่ The Devil ขึ้นมาคุณทั้งคู่น่าจะมีเวรกรรมร่วมกันมาก่อนนะคะแต่ก็คงบอกไม่ได้ลึกขนาดนั้นว่าจะมีเกี่ยวพันอะไรกันมาทำไมทำอะไรกันมาถึงได้มาเจอสถานการณ์แบบนี้ถ้าคุณอยากให้โอกาสเขานะคะอยากให้โอกาสความสัมพันธ์มันมีโอกาสที่คุณทั้งคู่จะได้กลับมาพัฒนาความสัมพันธ์กันใหม่นะ โอเคไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมษสำหรับคนที่มีคู่แล้วคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรชาวราศีเมษสำหรับคนที่มีคู่แล้วคะ ไพ่อยากจะแนะนำอะไรคะ Indecision นะคะการตัดสินใจไม่ได้การลังเล Adjacent นะคะ possibilities เนาะ Adjacent Cornucopia นะคะโอเค มันบางคนนะคะถ้าคุณรู้สึกว่าคุณไม่แฮปปี้กับความสัมพันธ์นี้หรือสิ่งนี้หรือชีวิตคู่นี้ที่คุณมีอยู่ไพ่ก็บอกแล้วนะคะให้รีบตัดสินใจเพราะว่า บางครั้งประตู1ประตู1บานปิดไปนะคะจะมีประตูอีกหลายๆบานที่อยู่ใกล้ๆกันเขาคอยเปิดให้คุณอีก นะคะแล้วคุณจะได้เจอความรักนะคะหรือได้เจอสิ่งที่เป็นของคุณจริงๆแล้วเป็นสิ่งที่ทำให้คุณมีความสุขมากรู้สึกสุขสมบูรณ์มากเหมือนกันนะคะอันนี้เฉพาะคนที่ไม่อยากจะอยู่ต่อแล้วนะคะให้พยายามชัดเจนว่าคุณต้องการอะไรนะคะเพราะว่าประตูแห่งโอกาสมันมีหลายๆบานที่กำลังจะเปิดให้คุณนะคะแล้วสิ่งที่คุณจะได้มันคือสิ่งที่ดีมากๆแล้วก็สิ่งที่ทำให้คนสุขสมบูรณ์แล้วก็เติมเต็มมากๆนะคะแต่ยังไงก็แล้วแต่ให้เติมเต็มตัวเองให้เต็มก่อนนะคะไม่ต้องไปหวังพึ่งว่าใครจะต้องมาเติมเราให้เต็มนะคะมันคือหน้าที่ของตัวเราเองที่เราจะเติมเราให้เต็มถ้าเราเติมตัวเองเต็มเมื่อไหร่นะคะจักรวาลจะให้สิ่งที่ดีที่สุดสำหรับคุณอยู่แล้วนะคะแต่อย่ารู้สึกว่า ตัวเองขาดอะไรคือจะบอกว่าอยากก็ไม่ได้นะคะแค่รู้สึกว่าขาดก็พยายามเติมให้เต็มด้วยตัวคุณเองนะคะแต่ยังไงไม่ว่าโอกาสประตูโอกาสที่กำลังจะเปิดขึ้นให้กับคุณนะคะเป็นโอกาสดีๆเป็นสิ่งดีๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการโอกาสได้กลับมาปรับความเข้าใจกันใหม่หรือโอกาสที่คุณจะได้เจอคนใหม่ๆเจอรักใหม่ๆมันก็เป็นสิ่งที่ดีทั้งนั้นนะคะแล้วแต่คุณตัดสินใจ เนาะโอเค ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะคะสำหรับชาวราศีเมษสำหรับคนที่เป็นคนมีคู่แล้วนะคะใครดูดวงส่วนตัวรบกวนแอดไลน์ ID ที่มีให้ไว้ใต้คลิปมาได้เลยเนาะส่วนใครที่ไม่รู้ตัวเองอยู่ราศีอะไรเลยต่างๆมีให้ไว้ใต้คลิปนะคะ ดูแลตัวเองด้วยนะคะ ช่วงนี้ดูแลสุขภาพด้วยเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ